กัมพูชาเตรียมจัดทำแผนปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เสนอไทยผ่านการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา หรือ GBC สมัยพิเศษครั้งถัดไปในเดือนหน้า ขณะที่ฝ่ายไทยจะติดตามการแก้ไขปัญหาของกัมพูชาอย่างใกล้ชิด
พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตานีรบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวหลังการประชุมหารือความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ ณ จังหวัดสระแก้วว่าการประชุมครั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC สมัยพิเศษ เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา เพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมถึงการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในกัมพูชา โดยไทยได้ส่งข้อมูลฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กับผู้แทนฝ่ายกัมพูชา ซึ่งกัมพูชารับปากจะจัดทำแผนปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามข้อมูลที่ทางการไทยมอบให้ และจะรายงานผลปฏิบัติการทั้งหมดในที่ประชุม GBC สมัยพิเศษครั้งที่ 2 ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ พลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 กล่าวว่าไทยจะติดตามประเมินผลการแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ของกัมพูชาอย่างใกล้ชิด และจะติดตามการร่วมมืออื่นๆ ตามข้อตกลงในการประชุม GBC ทั้งเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการแก้ปัญหาพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว นิตยา คุณสิม รายงาน